สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมนายเอ22ล้อพาเพลินนะในยามเย็นนะที่แบบว่า ยางระเบิดอีกแล้วนะ ไม่ปีนี้ผมระเบิดหลายเส้นแล้วนะ ตอนนี้จอดอยู่ที่จอมทองนะครับ หน้าโลตัสจอมทองเนี่ยเลยโลตัสมาหน่อยนึงเนี่ยมาจอดรอแต่รอบนี้ดีหน่อยนะมันไม่ได้ไปไกล ปกติเราจะไปงัดยางกันข้างนอกนึกออกใช่ไหมแต่รอบนี้ดีหน่อยมันใกล้ร้านยางก็เดี๋ยวเรียกรถโมบายมานะฮะ เดี๋ยวรถโมบายของร้านยางพี่วังจะมาทำยางให้นะนั่งรอตอนนี้ก็นั่งรอแกเพราะเรียกแกมาแล้วนะ เซ็งว่ะท่านผู้ชมว่ายางระเบิดอีกแล้ว ยางระเบิดอีกแล้ว วันนั้น เมื่อไม่กี่วันมานี้เอง กูก็เพิ่งระเบิด ก่อนหน้านั้นก็ระเบิด โน่นก่อนหน้าโน่นอีกก็ระเบิด เฮ้ยเริ่มต้นปีใหม่ ผมระเบิดได้เกือบ10 ครั้งแล้วนะเว้ยเฮ้ย อะไรของกูเนี่ยขับรถยังไงวะเนี่ย ยางมันเป็นยางเก่านะครับยางตัวนี้เป็นยางลุยหิมะผมใช้มาปีกว่าแล้วนะยางลุยหิมะเนี่ยนะสตั๊ดลิสเนี่ยนะปีกว่านะท่านผู้ชมเป็นยางมือสองญี่ปุ่น ใช้มาปีกว่าแล้วมันระเบิดแก้มข้างมันเนี่ยมันสิ้นอายุไขมันแล้วนะตอนเนี้ย ทีแรกนึกว่ามันจะไม่ทนนะมันก็ทนว่ะปีกว่าแล้วเนี่ยยางตัวเนี้ย ถ้าลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆผมดูจะเห็นนะว่าผมเคยดูที่เวลาผมไปร้านยางยางตัวนี้แหละผมใช้มาปีกว่าละ วันนี้ถึงสิ้นการอายุไขมันระเบิดตุ้ม กำลังนั่งดูพี่เบริเฟอร์เลยระเบิดปั้งเลยชิบหายเดี๋ยวรอรถโมบายมานะโถ ไม่ต้องกลัวแถวนี้ของกินเพียบนะฮะเซเว่นมีหมด <laughs> จอดหน้าร้านอะไรเนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะเขาปิด ช่วงนี้ปิด นี่สยามทีวีก็มีนี่จะไปโลตัสก็ได้นี่อ่ะรอรถโมบาย เฮ้ย มัน ปกติมันจะไประเบิดไปปลายทางนู่นแล้วนะแต่วันนี้แม่งยังอยู่ต้นทางอยู่เลยอะ น้ำย้อยด้วยนะยังเย็นเย็นนะท่านผู้ชมแต่ดันระเบิดนะฮะ มันหมดอายุไขมันแล้วแหละยางควรจะเปลี่ยนโละ ยุคนี้ไม่อยากอันนี้เยอะนะฮะแต่ถ้าจำเป็นก็ต้องเปลี่ยนยางแล้วนะครับโอ้โหเอาอีกแล้วกู เบิดระเบิดรายวัน <laughs> เอ้ย รอรถโมบาย เอาในที่สุดก็มาแล้วนะรถโมบายเดี๋ยวเราลงไปดูกันโอ้โหของนี่เป็นน้ำเว้ย น้ำนี่ย้อยเลย ยางนี่เย็นเย็น ขนาดยางเย็นยางระเบิดนะฮะ นี่ เส้นนอก ระเบิดแก้มใช้มาปีกว่าแล้วนะไอ้ยางลุยหิมะเนี่ยดันหลบนะฮะ ถามว่าทนไหมมันก็ทนเอาเรื่องนะแต่เพื่อนมันอะ ทำหน้าที่เป็นเหมือนระเบิดเวลานะแต่ระเบิดเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เลย <laughs> เอา ดีหน่อยรถโมบายมาไม่ต้องงัดยางแล้วทีนี้ ไอ้ข้างโน้นมันนั้นระเบิดบางฝุ่นยังไม่ได้ทำเลยเห็นป่ะ ข้างนี้เอาอีกแล้วแต่ว่าดีว่ามันไม่พังนะ โอ้ย รอ <laughs> อีเดี๋ยวเขาขึ้นหมอนก็ว่าใหญ่ดีตัวเอามากี่เส้นอย่างเส้นเดียวมา
สองครับ
สองเนาะแต่ก็ขึ้นไม่แหงก่อนเนาะ มันจะระเบิดไม่ได้โหกูมัน <laughs> ทำหน้าที่เป็นเหมือนระเบิดเวลาเลยล่ะ จะบ้านลูกเต้นเงียบๆแล้วก็จะกี่คนสำหลายในโกงบ้านแบบระเบิดดองเนี่ย นี่รถโมบายมาแล้ว งวดนี้ไม่ต้องงัดนะฮะ <laughs> ปีนี้นะปีหนึ่งอะเริ่มต้นปีมาระเบิดจะไปซิปเตื้ออะไรไปเลยเนี่ยมันนั่งกับระเบิดไม่แต่งว่ะได้กี่วันมานี่ฮะ ไอ้ยังได้หรอ โอ้ย ดูท้ายเละเลยนะรถ ง่ายหน่อยรถโมบายแบบนี้ สบายเลย สองเส้นพร้อมใส่อพอลโลใช้อีกยาวๆ เดี๋ยวเราจะเอาสองเส้นนี้ใส่ไปเลยนะ <laughs> ตอนนี้เตรียมยางนะ น้ำก็ย้อยระเบิดได้ไงโอ้โหดูดิจอดปุ๊บทรายมากองตรงนี้เพียบเลย มันระเบิดแก้มนะฮะ เดี๋ยวสองเส้นนี้จะเอากลับไปที่ร้านนะครับ มันไม่ไหวแล้วเส้นใน เพื่อนมันอะจะระเบิดเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้นะฮะ แต่ก็ถือว่าผ่านงานมาได้โอเคแล้วนะครับปีกว่า นี่เข้าจอมทองนะครับ จอดอยู่หน้าโลตัส สยามทีวีนะครับ <laughs> นี่รถโมบายก็สบายหน่อย มันง่ายนะครับเดี๋ยวนี้ก็มีแต่เมื่อก่อนก็ตอนสมัยที่สมัยแบกนะ ตอนนั้นมันวิ่งโซนไปทางเหนือทางบ้านเรือนเนี่ย เรียกใช้บริการ เสียเบิ้มนะโอ้รถแกมีเยอะนะครับรถโมบาย แกวิ่งทั้งคืนนะวิ่ง service ทั้งคืนนะ โดยมากยางมันจะไประเบิดทางเหนือนะครับมาก่อนนะเพราะว่ามันปลายทางนู่น แต่วันนี้ระเบิดต้นทางนี่เราก็ต้องเรียกร้านที่วางมานะฮะ เพราะอยู่ใกล้ๆนะครับพื้นที่ มันมามีตัวกองเฮ้ยกันเนี่ย เดี๋ยวให้กำช่วยเลยก่อน อะไรนี่เอาไว้ ขึ้นแบบ แบกรถแบกได้สบายเลยนะ แต่ถ้าแบกหนักๆจริงๆก็2ตัวแม่แรง60 ตันเนี่ย ไปเครื่องแล้วนะพร้อมยิง นี่มีที่งัดมีที่อะไรเรียบร้อยเลยนะ พร้อมนะครับ สามารถเปลี่ยนยางได้เลยนะครับ เอาเรื่องจนได้ว่ะกู ปกติรถมันจะเยอะกว่านี้นะแต่มัน ช่วงนี้มันค่อยเงียบๆหน่อย แน่ ปกตินี่ถ้ายางระเบิดทีไรนี่ผมต้องงัดตลอดนะฮะ ไม่ได้สบายอย่างนี้นะแต่วันนี้ไม่ต้องงัดแล้วเนี่ย มาถึงก็ยิงยิงยิงแม่ง โอ้โหนี่ไฟสโตนนะครับอันนี้เป็นอพอลโลนะโอ้ยอพอลโลก็พอได้นะครับอพอลโลก็ทนอยู่ ไฟสโตนนี่ก็แจ๋วนะฮะ นี่น่าจะ1,000 กว่าไม่ถึง2,000นะ เอาแบบนี้ใส่อ่ะ อยู่ยาวๆนะ <laughs> นี่ไอตัวปัญหานะครับนี่โอ้ย <laughs> ระเบิดแก้มข้าง เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน2เส้นเลยนะเพราะว่า คู่มันอ่ะจะระเบิดวันไหนก็ยังไม่รู้เลยนะเพื่อนมันไปแล้วเนี่ยตอนเนี้ย อีกเส้นหนึ่งจะระเบิดเมื่อไหร่ยังไม่รู้นะฮะ ระเบิดแก้ม มันระเบิดแบบนี้มันดีหน่อยคือมันถ้ามันระเบิดหน้ายางมันจะฟาดนะครับอันตรายแบบนั้นน่ะ น้องตัวเล็กนิดเดียวนะเขาแข็งแรงนะ ยกของหนักๆได้สบายเลย นะเส้นในออกแล้วในเส้นในนี่ไม่เป็นไรนะแต่เอาออกเลยนะครับ ถ้ายังใช้ต่อนี่ผม ไม่มั่นใจนะเอาไว้เป็นอะไรนะได้อยู่นะครับ ปีกว่าท่านผู้ชมทนไหม นึกกลัวมันระเบิดนะเพื่อนมันระเบิดไปแล้วเพื่อนมึงตายแล้วเฮ้ย <laughs> รวดเร็วทันใจนะครับ รถโมบายก็ดีอย่างง่ายนะครับเขาวิ่ง service ให้นะ แล้วใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วเส้นนอกนะใส่แล้วนะ ดูทรายย้อยใส่ไฟท้ายเห็นปะ นี่ต้องล้างนะ เก็บของแล้ว งานเร็วนะครับว่องไว เรียบร้อยนะครับกับการเปลี่ยนยางนะครับ เปลี่ยนยางนอกสถานที่ มันดีอย่างหนึ่งคือระเบิดใกล้ๆร้านยางนะครับ ถ้าระเบิดตรงปลายทางแล้วเนี่ยต้องงัดนะฮะ คือเราเรียกรถโมบายไปก็ไกลอ่ะมันก็เปลืองนะครับต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะนะฮะแต่ทีนี้เขาอยู่ใกล้ค่าใช้จ่ายมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เราก็เลยว่า พอ ระเบิดปุ๊บก็เลยเรียกรถโมบายมาเลยนะฮะแต่ถ้าไประเบิดแถวๆแม่ทาเนี่ยเราต้องเรียก ท่านพ่อมางัดเองนะครับเราเอายางที่บ้านมางัดเองจะได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายเยอะนะฮะ เรียบร้อย จบภารกิจ <laughs> แต่ก็ไปเคลียร์กันที่ร้านเหมือนกันเนาะ แม่ขอบคุณมากขอบคุณมาก เดี๋ยวไว้ก็ไปเคลียร์กันที่ร้านเหมือนกัน เดี๋ยวเป็นภาวะไปเหรอ กลัวมัน <laughs> ระเบิดตัววอนเหรอไปละขอบคุณมากได้แป่งไฟกันนะ เสร็จแล้วนะครับเรียบร้อย นั่น ตุ้มตั้มตุ้มตั้มรถแม่งเก่า รถดีๆทำให้มันเป็นรถเก่านะฮะ ไปเดี๋ยวคลิปนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อนแล้วนะ เอ้ยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะท่านผู้ชม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ ตอนนี้สวัสดีครับ